สวัสดีค่ะ ต่อไปมาพบกับเมนูหยกมณีนะคะ หยกมณีจะประกอบไปด้วยสาคูค่ะ แห้วนะคะ แห้วเชื่อม น้ำตาลทราย แป้งเท้านะคะ แล้วก็มะพร้าวทึนทึกค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของน้ำใบเตยค่ะ ต่อไปเราเริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ น้ำใบเตยลงไป รอให้น้ำใบเตยเดือดนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราเทสาคูลงไป คนตลอดเวลานะคะ คนจนสาคูเป็นตากบอะค่ะ แล้วเราถึงจะใส่แห้วลงไปนะคะ ค่ะ เมื่อได้ที่เป็นตากบแล้วนะคะ เราใส่แห้วเชื่อมลงไปค่ะ คนให้สาคูกับแห้วเชื่อมเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เมื่อเข้ากันดีน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราใส่แป้ง แป้งเท้านะคะที่ละลายน้ำลงไป เพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับขนมนะคะ ค่ะ เมื่อกวนได้ที่แล้วนะคะ จะออกมาแบบนี้นะคะ เราก็นำหยกมณีที่ได้มาคลุกกับมะพร้าวทึนทึกนะคะ ที่เราขูดฝอยไว้ เด็ดเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เพื่อจะคลุกกับมะพร้าว ค่ะ คลุกกับมะพร้าวนะคะ ก็จะได้หยกมณีดังนี้นะคะ ที่ทำจากใบเตย แต่ถ้าหากท่านใดหรือท่านผู้ชมอยากจะ เพิ่มสีสันให้กับหยกมณีนะคะ เราอาจจะใช้ ผลไม้ชนิดอื่น หรือว่าพืชชนิดอื่นนะคะ ที่ใช้สีของเขานะคะมาช่วย อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นบีทรูทนะคะ แล้วก็จะได้สีแดงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นอัญชันค่ะ หรือท่านใดอาจจะนำธรรมชาติอย่างอื่นที่น่าสนใจมาใช้ในการทำหยกมณีอีกก็ได้นะคะ